สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE นะคะ วันนี้เรายังพบเจอกันในรูปแบบของ Podcast นะคะ ฝนยังทำหน้าที่สรรหาเรื่องราวคดีดังๆ มาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน ซึ่งวันนี้ฝนจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปรู้จักกับคดีความที่เรียกได้ว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของวงการตำรวจในประเทศเกาหลีใต้ เมื่อเขานั้นได้เริ่มทำคดีคดีหนึ่งแล้วก็ใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมากๆกว่าจะจับกุมตัวคนร้ายได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะ คดีนี้นั้นจับแพะนั่นก็คือจับคนบริสุทธิ์ไปขังคุกยาวนานกว่า 20 ปี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะค่อยๆไล่เลียงให้ฟังกันใน 10 นาทีคดีดังในวันนี้ค่ะ เรื่องสะเทือนขวัญนนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นคดีฆาตกรรมที่โหดเหี้ยม รวมไปถึงได้ฉายาว่าฆาตกรคนนี้เป็นฆาตกรโหดแห่งฮาวาซอง เป็นคดีที่ตำรวจเกาหลีใต้นั้นระดมกำลังเจ้าหน้าที่มากถึง 2 ล้านนาย และก็เริ่มสอบปากคำผู้ต้องสงสัยมากถึง 21,000 คน เพื่อคลี่คลายคดีนี้ โดยเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวนับ10รายในประเทศเกาหลีใต้ พวกเธอถูกขืนใจและฆ่าทิ้งด้วยวิธีที่สุดวิปริตค่ะ แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่าแม้ตำรวจเกาหลีใต้จะระดมกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมกันมากถึง 2 ล้านนาย และมีการสอบปากคำผู้ต้องสงสัย 21,000 คน เพื่อหาทางคลี่คลายคดีนี้ แต่คนร้ายที่ได้รับการขนานนามในเวลาต่อมาว่าฆาตกรโหดแห่งฮาวาซองนั้นก็ยังลอยนวลแล้วก็มีการจับแพะสร้างความอกสั่นขวัญแขวนให้กับคนเกาหลีทั่วทุกชนชั้น โดยเฉพาะบรรดาหญิงสาวที่เรียกได้ว่าในขณะนั้นแทบไม่กล้าออกจากบ้านพักในยามค่ำคืน ซึ่งเรื่องนี้ได้สร้างความทุกข์ให้กับชายคนหนึ่งที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยชายหนุ่มคนนี้นะคะ เขาอาศัยอยู่ในประเทศเกาหลีใต้ ต้องไปนอนทุกข์ทนอยู่ในคุกนะคะ ยาวนานกว่า 20 ปี ในข้อหาเป็นฆาตกรต่อเนื่อง แถมเขาคนนี้ยังถูกเกาหลีชนขนานนามว่าฆาตกรโหดแห่งฮาวาซอง ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วชายผู้นี้นั้นป่วยเป็นโรคโปลิโอ จนทำให้ไม่สามารถวิ่งหรือแม้กระทั่งเดินได้อย่างคล่องแคล่วนัก ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 1 ปี 1988 ค่ะ เมื่อเด็กหญิงสาววัย 13 ปีถูกข่มขืนและฆ่าทิ้งอย่างทารุณก่อนทิ้งศพไว้บนเตียงของเธอ เหตุการณ์สยองนี้สร้างความหวาดผวาให้กับชาวเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก เนื่องจากสถานที่เกิดเหตุนั้นมันเกิดขึ้นในเมืองฮาวาซอง ซึ่งอยู่ใกล้กับกรุงโซลเมืองหลวงของประเทศเพียงไม่กี่มากน้อย แถมเด็กสาวที่เสียชีวิตยังถือเป็นเหยื่อรายที่ 8 ของฆาตกรโหดที่ลงมือก่อเหตุด้วยวิธีใกล้เคียงกันกับกรณีที่ผ่านมาในช่วง 2 ปี แต่แล้วค่ะในปีต่อมาจู่ๆตำรวจเกาหลีใต้ก็บุกเข้าไปที่บ้านพักของหนุ่มช่างซ่อมเครื่องจักรทางการเกษตร ซึ่งเขามีอายุ 22 ปี เขากำลังจะกินข้าวเย็น โดยเขาไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้เขาจะกลายเป็นแพะรับบาปที่โด่งดังที่สุดในเกาหลีใต้ เสียงของยุนถามกับตำรวจว่าเกิดอะไรขึ้นครับ โดยตำรวจแจ้งว่าขอนำตัวไปสอบปากคำ ยุนได้มีโอกาสถามอีกครั้งว่าแล้วมันใช้เวลานานไหมครับ ภายในห้องสอบสวนจากการบันทึกการให้การของยุน ยุนได้รับสารภาพ ซึ่งต่อมาภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำการสอบสวนได้มีการยอมรับว่าได้ใช้กำลังบีบคั้นบังคับให้หนุ่มเคราะห์ร้ายรายนี้สารภาพว่าในคืนที่เกิดเหตุมีการฆาตกรรมหญิงสาว เขาเดินออกมาจากบ้านเพื่อออกมารับลม แต่แล้วระหว่างที่กำลังเดินอยู่นั้น เขามองเข้าไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ เห็นว่าไฟในบ้านเพิ่งจะดับลง ทำให้เกิดความรู้สึกว่าน่าจะมีโอกาสที่ดีที่จะเข้าไปข่มขืนเด็กสาวเคราะห์ร้าย เขาจึงตัดสินใจปีนข้ามกำแพงเข้าไป และลงมือจัดการเหยื่อทันที ถึงแม้ว่าจะรู้ดีว่าครอบครัวของเด็กสาวจะนอนในห้องพักถัดไปก็ตาม โดยหลังจากลงมือเสร็จยุนได้ให้ปากคำต่อว่าเขาจัดการนำเสื้อผ้าไปเผาทิ้งและรีบกลับเข้าไปบ้านพักของตนเอง ซึ่งจากคำสารภาพที่เกิดขึ้นจากการถูกบีบบังคับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้ท้ายที่สุดเขากลายเป็นฆาตกรข่มขืนแล้วฆ่าเด็กสาววัย 13 ปี จนทำให้ถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่ในเวลาต่อมามีการยื่นขออุทธรณ์เขาได้รับการลดโทษและได้รับการปล่อยตัวหลังถูกจองจำยาวนานถึง 20 ปี ทั้งๆที่ตลอดเวลาที่ผ่านมายุนพยายามยืนยันต่อสาธารณชนมาตลอดว่าผมไม่ใช่ฆาตกร ก่อนปี 1986 เมืองฮาวาซอนไม่เคยมีคดีฆาตกรรมหรือการก่อเหตุอาชญากรรมรุนแรงใดๆเลยค่ะ โดยคดีที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มีแต่เป็นเพียงคดีลักเล็กขโมยน้อยเท่านั้น แต่ชาวเมืองที่อาศัยอยู่ราว 226,000 คนต่างอยู่กันกระจัดกระจายหลายหมู่บ้าน ท่ามกลางหุบเขาและทุ่งนาที่แสนสงบ โดยหนึ่งในหมู่บ้านนั้นก็คือหมู่บ้านแทอันที่เต็มไปด้วยเกษตรกร ซึ่งหยุนเองก็อาศัยอยู่นั่นมาตั้งแต่ยุค 80 แต่แล้วในเดือนกันยายนปี 1986 ทุกอย่างในเมืองก็เปลี่ยนไป หลังเกิดเหตุหญิงสาวถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม โดยเธอนั้นเป็นเหยื่อรายแรกของมือฆ่าแห่งฮาวาซอง ในปี 1991 มีหญิงสาวถึง 10 รายตกเป็นเหยื่อของไอ้โหดแห่งเกาหลี ซึ่งเกิดขึ้นในเขตพื้นที่ฮวาซอง หนึ่งในจำนวนนั้นคือเด็กสาววัย 13 ปีที่ถูกข่มขืนฆ่าบนเตียงภายในบ้านของตัวเธอเอง โดยเหยื่อที่ถูกฆ่าทั้งหมดน่าจะถูกลงมือด้วยฆาตกรคนเดียวกัน เนื่องจากหลักฐานที่ปรากฏในที่เกิดเหตุมีลักษณะคล้ายคลึงกันในหลายๆคดี ไม่ว่าจะเป็นการถูกล่วงละเมิดทางเพศ มีข้อความปรากฏอยู่บนเสื้อหรือถุงน่อง ที่ฆาตกรโหดร้ายรายนี้จะนำมาใช้สังหารและรัดคอผู้เสียชีวิต โดยเหยื่อที่ตกเป็นเป้าหมายของไอ้โหดแห่งฮวาซอง มีทั้งแม่บ้าน เด็กนักเรียนหญิง พนักงานห้าง รวมไปถึงหญิงสาวโรงงานที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ หลังเหยื่อรายแรกถูกสังหารภายในระยะเวลาเพียง 3 เดือนต่อมา มีหญิงสาวถูกสังหารอย่างโหดร้ายด้วยรูปแบบเดียวกันเพิ่มขึ้นอีกถึง 3 ศพ และเมื่อตำรวจลงความเห็นว่าเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจากฆาตกรคนเดียวกัน มันจึงกลายเป็นข่าวโด่งดังที่สุดในประเทศทันที แต่แม้จะลงความเห็นว่านี่คือเหตุฆาตกรรมต่อเนื่อง แต่หลักฐานที่ทางตำรวจมีอยู่ในมือเพื่อหวังจะสาวไปถึงตัวคนร้ายมันก็น้อยนิดมากๆ เนื่องจากในยุคสมัยนั้นค่ะ มันไม่มีกล้องวงจรปิด การตรวจเช็คสัญญาณโทรศัพท์ รวมไปถึงการตรวจหา DNA เพื่อระบุตัวตนคนร้าย ก็ยังไม่มีการใช้อย่างกว้างขวางในประเทศเกาหลีใต้ เหยื่อที่เป็นหญิงสาวทั้ง 5 รายถูกสังหารในรัศมีรอบเมืองฮวาซองประมาณ 6 กิโลเมตร ตำรวจเกาหลีจึงใช้วิธีแบ่งคนออกเป็น 2 ทีม กระจายกำลังออกตรวจตราในทุกๆ 100 เมตร แต่สุดท้ายแล้ววิธีนี้ก็ไม่ได้ผลค่ะ ไอ้โหดแห่งฮวาซองยังคงสามารถซ่อนเร้นกายไปลงมือฆ่าเหยื่อได้สำเร็จในช่องว่างที่ไร้ตำรวจคอยระแคะระคาย และเมื่อเหตุการณ์เริ่มเลวร้ายลงตามลำดับ ยังคงมีการฆาตกรรมหญิงสาวได้อยู่ต่อไปเรื่อยๆ ตำรวจเกาหลีใต้จึงเริ่มออกลูกมั่วมากขึ้นมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการให้ตำรวจหญิงสวมชุดสีแดงเพื่อล่อฆาตกรมาให้ติดกับ หรือการไปติดต่อกับผู้มียานทิพย์เพื่อหวังจะช่วยคลี่คลายคดี จนกระทั่งได้คำพยากรณ์ว่าฆาตกรรายนี้เป็นชายที่ไร้นิ้วข้างหนึ่ง แต่ที่พีคที่สุดน่าจะเป็นการให้การของหมอผี มาประกอบพิธีปลุกเสกหุ่นฟางตามวิถีของชนเผ่าวูดู แต่ทั้งหมดที่ตำรวจเกาหลีใต้ลงมือทำล้วนแล้วแต่สูญเปล่า เพราะเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องยังคงดำเนินต่อไป ตำรวจเกาหลีใต้ก็ยังคว้าน้ำเหลว จนกระทั่งสำนักข่าวยอนฮับสื่อชื่อดังของเกาหลีใต้ถึงกับเหลืออดเขียนข่าวโจมตีตำรวจเกาหลีใต้อย่างดุเดือดว่า นี่คือการสืบสวนคดีที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศ แต่เราก็ยังคงพบเห็นเหยื่อเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ และถึงแม้เราจะเคียดแค้นฆาตกรโหดร้ายรายนี้เพียงใด แต่เราคงไม่สามารถเก็บซ่อนความรู้สึกถึงความอ่อนแอและไร้ซึ่งอำนาจในการตามล่าตัวฆาตกรใจโหดรายนี้และจากการที่ถูกประจานอย่างหนักนี้เองค่ะจึงนำไปสู่การบีบบังคับให้หยุ่นนั้นต้องรับสารภาพในคดีที่ตนเองนั้นไม่ใช่คนก่อและที่ร้ายไปมากกว่านั้นก็คือแม้ตำรวจเกาหลีใต้จะนำหยุ่นมาเป็นเครื่องเซ่นสังเวยได้สำเร็จแต่สิ่งที่ผู้คนเกาหลีใต้ลืมนึกไปก็คือหยุ่นถูกดำเนินคดีและต้องรับโทษจาก1ใน10คดีฆาตกรรมต่อเนื่องจากมือสังหารแห่งฮวาซองเท่านั้นในขณะที่อีก9คดีทางตำรวจเกาหลีใต้ยังคงไม่มีบทสรุปในทางคดีให้แก่ประชาชนแต่แล้วความลึกลับของคดีฆาตกรรมที่ซุกซ่อนตัวอยู่ยาวนานก็เดินทางมาถึงบทสรุปจนเมื่อเดือนกันยายนปี 2019 เจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดคยองกีได้ออกมาแถลงการที่สั่นสะเทือนต่อกระบวนการยุติธรรมเกาหลีอย่างรุนแรงโดยมีเนื้อหาระบุว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหลักฐาน DNA ที่ตรวจพบจากคดีที่สุดโด่งดังเมื่อ 30 ปีก่อนไปให้สำนักงานนิติวิทยาศาสตร์แห่งชาติของเกาหลีใต้ตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้คือ DNA จากที่เกิดเหตุที่นำไปตรวจนั้นมีมากถึง 3 คดีที่ตรงกับฆาตกรโหดที่มีชื่อว่าอีซุนแจซึ่งปัจจุบันเป็นนักโทษในคดีข่มขืนแล้วฆ่าพี่สะใภ้ของตนเองตั้งแต่ปี 1994 และแล้วความจริงก็เปิดเผยแต่มันคือจุดเริ่มต้นของอีซุนแจอย่างไรก็ตามค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะฝนจะรวบรวมเรื่องราวของอีซุนแจฆาตกรโหดตัวจริงแห่งฮาวาซองว่าเขาเป็นใครก่อคดีอะไรมาบ้างและบทสรุปของเรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรพบเจอกันในพรุ่งนี้นะคะในรูปแบบภาพและเสียงวันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาคุณผู้ฟังทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ